ถุงเงินถุงทองเมื่อถึงระยะการตัดไหลนะคะจำเป็นจะต้อง ถอนต้นถุงเงินถุงทองทั้งต้นออกมาล้างเอาไหลล้างเอาหัวของเขาไปขยายพันธุ์ต่อ หรือไม่นะคะไม่จำเป็นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆแค่เกลี่ยดินลงไปนะคะรอบโคนต้นของเขานะคะแล้วก็เลือก ดูไหลที่สมบูรณ์แล้วก็ตัดไหลตัวนั้น มาชำนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้ต้นแม่ของเขาเจริญเติบโตต่อไปนะคะส่วนหัวถุงเงินถุงทองก็ยังไม่เอามาขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆเพราะว่าแค่ไหลของถุงเงินถุงทอง ก็เอามาชำแล้วได้หน่อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้ถ้าไม่ตัด อ่าถ้าไม่ตัดไหลแล้วก็ไม่รื้อต้นเนี่ยถุงเงินถุงทอง จะยุบตัวเองหรือไม่ ก็เขาก็จะให้ใบ ที่มีขนาดเล็กลงนะคะ มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะคะแต่ก็ใช้เวลานานเราก็ได้ชมใบของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ใบของถุงเงินถุงทองที่เป็นต้นแม่เนี่ยถึงแม้ใบเขาจะเล็กลงนะคะเพื่อนๆใบของเขาจะเล็กลง แบบนี้นะคะ แต่ความสวยงามก็ ยังจัดมาเต็มๆเลยนะคะ ใบถุงเงินถุงทองต้นแม่ที่ อายุเยอะแล้วเนี่ยใบของเขาก็หนานะคะ หนา เด้งนะคะ กัดสีสวยใบยับนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ก็ ทำให้เราได้ชมถุงเงินถุงทองสวยๆต่อไปนะคะ ทั้งระยะการให้ไหลให้หน่อ ทั้งระยะการ ลงหัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องรื้อค่ะนะคะ ไม่ต้องรื้อถ้าปลูกในเข่งนี่ยิ่งง่ายเลยนะคะเพียงแต่ขุดดินลงไปด้านล่างเจอไหล ที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะคะขนาดเท่านิ้วก้อยแสดงว่า ไหลของเขานี่แก่แล้วนะคะถ้าขนาดไม่เท่านิ้วก้อยแต่ว่าไหลเป็นสีน้ำตาลแล้วตัวนั้นเหมาะที่จะ ตัดมาชำนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะต้นถุงเงินถุงทองไม้มงคลที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะตอนนี้แม่ดอลล่าโยกกระถางที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนรวมกับเพื่อนของเขาหน้าห้องนี้ก็จะมีทั้งหมดสามกระถางนะคะเพื่อนๆกำลังงามเลยค่ะอายุต้นของถุงเงินถุงทองเนี่ยได้หลายปีนะคะเพื่อนๆอย่างที่แม่ดอลล่าเลี้ยงต้นแรกก็จะครบปีแล้วค่ะใบของเขาก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะคะแถมให้ไหล ให้ไหลเยอะนะคะ ให้แม่ดอลล่านี่ตัดมาขยายพันธุ์ต่อไปได้แบบเยอะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆที่ปลูกถุงเงินถุงทอง หรือว่ากำลังคิดว่าจะปลูกไม้มงคลประเภทถุงเงินถุงทองนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราได้ชมใบของเขาตลอดทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ และช่วงอายุต้น เจ็ดแปด เดือนสามารถที่จะตัดไหลของเขาไปชำขยายพันธุ์ต่อได้เลยค่ะนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลที่เหมาะสำหรับ อากาศในประเทศไทยนะคะเพื่อนๆคือเขาชอบแสงแดดชอบความร้อนนะคะ ก็ทำให้การเจริญเติบโตของเขา เป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะ เขาจะหยุดเจริญเติบโตหรือว่าอาจจะชะงักบ้างในช่วงที่ มีอากาศที่หนาวจัดนะคะ แต่เมืองไทยก็นานๆนะคะ จะเจออากาศแบบนั้นสักทีค่ะ ฉะนั้นก็ ทุกที่ทุกภาคของประเทศไทยนะคะ ปลูกถุงเงินถุงทองได้โตได้สวย แม่ดอลล่า confirm ค่ะ พออายุต้นของถุงเงินถุงทองเข้าระยะการให้ไหลนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะจำเป็นไหมที่จะต้องรื้อต้นของเขาเพื่อที่จะเอาหัว เอาไหลของเขามาขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ตามประสบการณ์ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงถุงเงินถุงทองนะคะ ลงในเข่งไม่จำเป็นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องถอนต้นแม่ของเขาออกนะคะ เราเพียงแต่ เกลี่ยดินหน้ากระถางก็จะเจอไหลของเขามากมายนะคะ ก็เลือกเอาไหลที่สมบูรณ์แข็งแรงตัดมาชำแล้วก็ให้ต้นแม่ของเขาเจริญเติบโตต่อไป ให้เราได้ชมใบไปเรื่อยๆได้อย่างไม่มีปัญหา ต้นของเขาไม่ช็อกนะคะเพื่อนๆต้นของเขาไม่ช็อกค่ะ ยังเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อย่างถุงเงินถุงทองต้นแม่ต้นนี้นะคะ ก็เข้าระยะการให้ไหลอย่างเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆไหลดกมากๆนะคะ แม่ดอลล่าก็เพียงแต่เกลี่ยดินหน้ากระถางนะคะ เกลี่ยดินหน้าเข่งหน้ากระถางเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เกลี่ยแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเจอไหลของเขานะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เจอไหลของถุงเงินถุงทองนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้คือสามารถตัดได้เลยนะคะ ไหลเขาแก่แล้วออกสีน้ำตาลแล้วก็ ขนาดใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ มีขนาดที่ใหญ่ ตัดไหลไปชำได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่า บริเวณข้อตาของเขาเนี่ยจะเกิดตุ่มขาวๆขึ้น ตัวนี้คือหน่อนะคะ หน่อของถุงเงินถุงทองที่จะงอกเมื่อเราตัดไหลไปชำ แต่ถ้าเราไม่ตัดไปชำ มีดินกลบอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะงอกเป็นหน่อขึ้นมาหน้าเข่งได้นะคะ บาง ไหลถ้าทะลุเข่งเขาก็จะเกิดหน่อออกข้างเข่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฉะนั้นก็คือ ระยะนี้ตัดไหลได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบถอนถอนต้นเขานะคะ เพื่อนๆไม่ต้องถอนค่ะนะคะ นี่เลย ขุดไปเรื่อยๆก็จะ เจอไหลแบบนี้นะคะ ไหลที่มีสีออกน้ำตาลน้ำตาลขนาดเท่านิ้วก้อยเนี่ยเหมาะสำหรับตัดไปชำมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆตัดไปชำได้ดีเวอร์เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนต้นแม่นี่ก็ให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนะคะ ชมใบของเขาต่อไปค่ะ ออกหลอดใบใหม่ เพิ่มอีกนะคะ แม้ใบจะเล็กลงแต่ลักษณะ ของถุงเงินถุงทองใบของเขาก็ยังสวยงามอยู่นะคะเพื่อนๆ ใบเล็กแต่จะรู้ว่าเขามีอายุเยอะคือใบของเขาจะหนานะคะเพื่อนๆใบหนานะคะ การกัดสีก็ยังสวยเหมือนเดิม ถุงก็ถุงใหญ่นะคะ หางก็หางยาว นี่เลยค่ะนะคะ ถ้าไม่ขุดไหล ต้นเขาจะโทรมหรือไม่ ไม่โทรมค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่โทรมหรอกค่ะนะคะ เพียงแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ ใบของเขาก็จะเล็กลงนะคะ เป็นการ หาอาหารมาเลี้ยง มาเลี้ยงไหลเลี้ยงหัวของเขาตามวงจรชีวิตของต้นไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะเป็นช่วงระยะของการขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเขียวๆนี่คือหน่อทั้งนั้น คือไหลทั้งนั้นนะคะ กำลังออกรอบทิศทางเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลย นะคะ ไหลแบบนี้ก็ตัดไปชำได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่คือไหลถุงเงินถุงทองนะคะเนี่ยค่ะ ยาวมาก แล้วเขาก็จะออกหน่อตามข้อตาต่างๆนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือแก่จัดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นแบบพร้อมมากค่ะ พร้อมมากจริงๆ แล้วแม่ดอลล่าก็ไม่ได้ขุดไหลของเขา เอ่อ ออกไปชำหลายเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าไหลที่ชำไว้เนี่ย งอกออกมาแล้วก็ยังแยกออกมาปลูกไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองเมื่อถึงระยะ การตัดไหลนะคะจำเป็นจะต้อง ถอนต้นถุงเงินถุงทองทั้งต้นออกมาล้างเอาไหลล้างเอาหัวของเขาไปขยายพันธุ์ต่อ หรือไม่นะคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆแค่เกลี่ยดินลงไปนะคะ รอบโคนต้นของเขานะคะ แล้วก็เลือก ดูไหลที่สมบูรณ์ แล้วก็ตัดไหลตัวนั้น มาชำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้ต้นแม่ของเขาเจริญเติบโตต่อไปนะคะ ส่วนหัวถุงเงินถุงทองก็ยังไม่เอามาขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแค่ไหลของถุงเงินถุงทอง ก็เอามาชำแล้วได้หน่อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้ถ้าไม่ตัด ถ้าไม่ตัดไหลแล้วก็ไม่รื้อต้นเนี่ยถุงเงินถุงทอง จะยุบตัวเองหรือไม่ ก็เขาก็จะให้ใบ ที่มีขนาดเล็กลงนะคะ มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะคะแต่ก็ใช้เวลานานเราก็ได้ชมใบของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ใบของถุงเงินถุงทองที่เป็นต้นแม่เนี่ยถึงแม้ใบเขาจะเล็กลงนะคะเพื่อนๆใบของเขาจะเล็กลง แบบนี้นะคะ แต่ความสวยงามก็ ยังจัดมาเต็มๆเลยนะคะ ใบถุงเงินถุงทองต้นแม่ที่ อายุเยอะแล้วเนี่ยใบของเขาก็หนานะคะ หนา เด้งนะคะ กัดสีสวยใบยับนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ก็ ทำให้เราได้ชมถุงเงินถุงทองสวยๆต่อไปนะคะ ทั้งระยะการให้ไหลให้หน่อ ทั้งระยะการ ลงหัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องรื้อค่ะนะคะ ไม่ต้องรื้อถ้าปลูกในเข่งนี่ยิ่งง่ายเลยนะคะเพียงแต่ขุดดินลงไปด้านล่างเจอไหล ที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะคะขนาดเท่านิ้วก้อยแสดงว่า ไหลของเขานี่แก่แล้วนะคะถ้าขนาดไม่เท่านิ้วก้อยแต่ว่าไหลเป็นสีน้ำตาลแล้วตัวนั้นเหมาะที่จะ ตัดมาชำนะคะเพื่อนๆค่ะ ไหลของถุงเงินถุงทอง แบบไหนที่ควรตัดมาชำแล้วให้หน่อเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะก็สังเกตอย่างนี้นะคะนี่เลยค่ะขุดลงไปหน้าเข่งนะคะเจอไหลแบบนี้ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอย่างนี้ขนาดเท่านิ้วก้อยนะคะหรือขนาดไม่เท่าแต่ว่าไหลของเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ไหลแบบนี้ค่ะ ตัดไปชำแล้วเกิดหน่อได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆหน่อของเขาจะออกตามข้อตานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆตุ่มขาวๆตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้คือหน่อถุงเงินถุงทองนะคะเวลาตัดไหลก็คือตัดโคนต้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัดบริเวณโคนต้นก็คือใช้มีดตัดลงไปนะคะแล้วก็ดึงไหลออกมาพอดึงไหลออกมาเสร็จเพื่อนๆไม่ต้องล้างไหลตัวนี้นะคะไหลตัวนี้ไม่ต้องล้างค่ะนะคะไม่ต้องล้างเลยเสร็จแล้วก็เอาไปชำในดินหมักใบไม้นะคะประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะงอกค่ะเพื่อนๆค่ะสังเกตอย่างนี้นะคะถ้าขนาดไม่ใหญ่เท่านิ้วก้อยแต่เขามีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแล้วแล้วก็สังเกตว่ามีตุ่มขาวตามข้อ ข้อตาของไหลเนี่ยอย่างนั้นก็เหมาะที่จะเอามาชำได้แล้วค่ะถ้ายังเป็นสีขาวอยู่อันนั้นคือไหลอ่อนเกินไปนะคะเพื่อนๆเอาตัดออกมาแล้วจะทำให้ ไหลนั้นเน่าค่ะ ไม่งอกนะคะเพื่อนๆ หน่อไม่งอกค่ะนะคะ จุดสังเกตก็อยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อตัดไหลของถุงเงินถุงทองไปชำนะคะ บริเวณนี้คือตัดได้แล้วนะคะ ก็จะเหลือส่วนหัวของถุงเงินถุงทองนะคะ ก็จะสังเกตว่ามีตุ่มของตาหน่อของเขาออกรอบโคนต้นโคนโคนหัวของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าจะรอจนกว่าใบของเขาเนี่ย ใบของถุงเงินถุงทองเนี่ยจะยุบตัวนะคะ ไม่ให้หลอดใบใหม่แล้ว แล้วเขาก็เล็กลงเรื่อยๆจนไม่มีใบนะคะ ค่อยเอาหัวของถุงเงินถุงทองเนี่ยรื้อขึ้นจาก ตัวเข่งนะคะ เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ จะลองผ่า หัวของถุงเงินถุงทองดูนะคะ อันนั้นคือวิธีแรก วิธีที่สองก็คือให้เขายุบตัวลงไปเลยนะคะ แล้วก็ให้หน่อใหม่เนี่ยออกจากหัวใหม่ แล้วก็ให้ หน่อที่เกิดขึ้นตั้งแม่อีกนะคะ โดยที่ไม่ต้องรื้อเอาหัว เพราะว่าแม่ดอลล่าได้จำนวนไหลที่เอาไปขยายพันธุ์ได้เยอะมากแล้วนะคะ ก็เป็นสองวิธีที่จะทำนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย สรุปนะคะ ถุงเงินถุงทองเมื่อถึงระยะการให้ไหล ไม่ต้องรื้อต้นนะคะ ไม่ต้องรื้อต้นถุงเงินถุงทอง มาล้างเอาไหลเอาหัวของเขามาปลูกนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าใช้วิธีการขุดลงไปด้านหน้าเข่งหน้ากระถางนะคะ เจอไหลที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไหลตัวนั้นคือเหมาะสำหรับการ ตัดมาชำเราก็ตัดไหลตัวนั้นมาชำแล้วก็กบดินบริเวณที่เราขุดไหลไว้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนหัวของถุงเงินถุงทองก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตอยู่ในเข่งนั่นแหละนะคะ เขาก็จะเกิดไหลให้เราเพิ่มเรื่อยๆตามจำนวนใบของเขาที่ยุบตัวลงนะคะ เพื่อนๆรอบๆโคนต้นเนี่ยก็จะเป็นตาไหลตาหน่อของถุงเงินถุงทองนะคะ ก็จะได้ชมใบของถุงเงินถุงทองตลอดทั้งปีค่ะ ถึงแม้ระยะการให้ไหล แล้วก็การลงหัวของถุงเงินถุงทองเนี่ยจะทำให้ใบของ ถุงเงินถุงทองเล็กลง แต่ลักษณะใบของเขายังกัดสีสวยใบหนานะคะ เด้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังสวยนะคะเพื่อนๆ ก็ ใช้วิธีนี้ค่ะนะคะ ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆ มาชม ถุงเงินถุงทองสวยๆ ที่แม่ดอลล่าปลูกจ้ะนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ